ทุกข์ใดๆในโลกนี้ทุกข์ทั้งหมดนั้นมีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์คุณไปสร้างความพอใจกับ สิ่งสิ่งนั้นเอง ใช่ไหม ดังนั้นสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นคนจะเป็นวัตถุจะเป็น ลาภจะเป็น ยศจะเป็นทุกอย่างโลกธรรม โยมติดได้หมด และถ้าโยมมีใจไปผูกกับอะไรเมื่อไหร่ ทุกทันที เพราะสิ่งในโลกมันจะเปลี่ยนแปลง แต่เราหวังในความไม่เปลี่ยนแปลง แล้วถ้าสิ่งในโลกนั้นเปลี่ยนแปลง แล้วเราไป คาดหวังแล้วมันผิดหวังไหมล่ะ มันก็ผิดหวังไงปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ อยากให้บ้านเมืองสงบสุขมันไม่สงบสุขก็เป็นทุกข์ <laughs> ใช่ไหม อย่างเงี้ย มันก็ ต้องมองมันไม่สงบสุขก็ถูกของมันแล้วล่ะ <laughs> ไม่งั้นมันก็ไม่ใช่กามภพไง อย่างเงี้ย เพราะถ้าในกามภพเนี่ยก็เหมือนกับที่พระเจ้าบอกถ้าคนคนนี้ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย มีพรหมวิหารสี่ นะเจริญเมตตาตั้งไว้ซึ่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตลอดเนี่ย การกระทำที่ ผิดเนี่ยมันจะมีขึ้นมาได้ไหมมันก็ไม่ได้ นะ ดังนั้น <coughs> การที่ มี การตำหนิติเตียนอะไรกันเนี่ย พระเจ้าก็จะบอกว่าเนี่ย เวลาเธอตำหนิกันเนี่ยเธอตั้งไว้ซึ่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตากันไหม ไม่พระเจ้าค่ะ <laughs> ไม่ นะ ดังนั้นถ้าเขามีการเจริญเมตตามันก็ไม่เกิดขึ้นไง ใช่ไหม แต่พอไม่มีมันก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ย ดังนั้นอย่างเดียวเลยคือคุณธรรม เราต้องไปสร้างคุณธรรมให้กับคน นะคุณธรรมมันไม่ได้อยู่ในกระดาษ นะไม่ได้อยู่ใน เสาหินนะ ไม่ได้อยู่ในใบลาน มันอยู่ ในใจของเราที่เราเนี่ยเสพครบแล้วก็ใคร่ครวญพิจารณา เนื้อความที่ตนทรงจำไว้ไหม นะ แล้วเราประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมไหมอย่างเงี้ย งั้นถ้าเรา ทำได้ครบ กระบวนการของ การรู้ตามซึ่งสัจธรรมและการบรรลุซึ่งสัจธรรม มันก็จะไม่มีปัญหา